พูดถึงช่วงอากาศหนาวๆแบบนี้นะคะ ก็ต้องมีกิจกรรมดีๆนะคะ
อืม
เกิดขึ้นนะคะ
ค่ะ
ซึ่งวันนี้ที่จังหวัดขอนแก่นของเรานะคะ ก็มีอีกหนึ่งงานนะคะ กับงานบุพชาติสักการะพุทธมณฑลอีสานค่ะ นางรำนะคะ จังหวัดขอนแก่นค่ะกว่า 2,300 ชีวิตนะคะ ร่วมรำบวงสรวงพุทธมณฑลอีสานค่ะ ศูนย์รวมทางพระพุทธศาสนาของชาวขอนแก่น และยังได้ถ่ายรูปนะคะกับอุโมงค์ไฟลายธงชาติไทยค่ะ ที่พุทธมณฑลอีสานค่ะ บ้านเต่านอ ตำบลศิลา อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น โดยนายวัฒนาช่างเหลา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น พร้อมด้วยนายไพรัตน์ทวีวาน นายกเทศมนตรีเมืองศิลา และก็มีการเข้าร่วมนะคะในการนำพานดอกไม้ค่ะ ไปเดินเวียนรอบองค์พระประธานปางลีลา ก่อนที่นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นค่ะ จะนำดอกไม้นะคะไปสักการะองค์พระสักยมุนีสิริมงคลค่ะ เพื่อเป็นการเสริมสิริมงคลในการจัดงานปีนี้ค่ะ
จากนั้นค่ะนางรำจากจังหวัดขอนแก่นกว่า 2,300 ชีวิต ที่ร่วมรำบวงสรวงสักการะองค์ พระศากยมุนีสิริมงคล เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นภายในงานบุพชาติสักการะบูชาพุทธมณฑลอีสานจังหวัดขอนแก่น ประจำปี 2569 โดยนางรำค่ะต่างรำด้วยท่าทางที่อ่อนช้อยสวยงาม ตามจังหวะเสียงเพลงค่ะ เมื่อรำเสร็จ 3 เพลงนะคะ ได้มีการจุดพลุสวยงามนะคะกว่า 100 นัดนะคะ ขณะที่นักท่องเที่ยวนะคะต่างก็สนใจนะคะหยิบโทรศัพท์มือถือและกล้องถ่ายรูปเนี่ยค่ะเพื่อมาบันทึกภาพอุโมงค์ไฟที่ประดับเป็นลายธงชาติ ซึ่งหลังจากที่นางรำนะคะ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นการรำบวงสรวงนะคะ แล้วก็มีจุดพลุและรวมไปถึงอุโมงค์ไฟลายธงชาติ ที่สร้างความตระหนักในการรักชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ไทยค่ะ
โดยนายกเทศมนตรีเมืองศิลาเปิดเผยว่างานบุพชาติสักการะบูชาพุทธมณฑลอีสานจังหวัดขอนแก่นนะคะ จัดขึ้นเป็นปีที่ 2 ต่อเนื่องแล้วค่ะ เพื่อเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการแสดงออกถึงความเคารพบูชา ด้วยการถวายบุพชาติสักการะนะคะ องค์พระสักยมุนีสิริมงคล ให้เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวพุทธควบคู่ไปกับการพัฒนาให้เป็นแหล่งเรียนรู้ในด้านพระพุทธศาสนาค่ะ ตลอดจนเป็นการส่งเสริมการอนุรักษ์และสืบสานวัฒนธรรม ประเพณี และภูมิปัญญาท้องถิ่นค่ะ การเผยแพร่เอกลักษณ์นะคะ พร้อมด้วยผลิตภัณฑ์ที่เป็นของดีของตำบลศิลาค่ะ รวมทั้งเป็นการส่งเสริมพุทธมณฑลอีสานค่ะ ให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงพุทธศาสนา ที่จะนำไปสู่การกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ และก็สร้างรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่อย่างยั่งยืน และก็ยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดขอนแก่นด้วยค่ะ
ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะจะจัดไปจนถึงวันที่ 19 มกราคม 2569 ประกอบไปด้วยพิธีทางพระพุทธศาสนา พิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์พุทธมณฑลอีสาน การรำสักการะบูชาองค์พระศากยมุนีสิริมงคล ตลอดจนการจัดนิทรรศการทางพระพุทธศาสนา เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้หลักธรรมคำสอนนะคะ และเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมแก่ประชาชนค่ะ รวมไปถึงการจัดแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านของเด็กเยาวชนและผู้สูงอายุ การแสดงศิลปะแม่ไม้มวยไทย ศิลปะหุ่นฟางยักษ์ การประกวดพานบายศรี การประกวดผักออร์แกนิก การประกวดแจ่วบองทองคำแห่งเมืองศิลา การประกวดไก่พันธุ์พื้นเมือง
อืม
การประกวดตำแหลกแซ่บทุกครกนะคะ การประกวดมิสควีนศิลาฟลาเวอร์ การประกวดลาบพื้นเมือง รวมถึงการออกร้านจำหน่ายสินค้าโอท็อปต่างๆ มากมาย การตกแต่งภูดาวเรืองนิทรรศการสืบสานอนุรักษ์ควายไทย นิทรรศการผลเกษตรและสวนเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมทาราพุทธบูชา และมีมหรสพศิลปินพื้นบ้านอีสานสมโภชตลอดการจัดงานเลยค่ะ
ถึง 19 นี้เลยนะคะ นี่เดี๋ยวต้องตามไปดูเพราะเขาบอกว่ามีการประกวดแจ่วบองด้วย
ใช่ค่ะ
แสดงว่าของดีศิลานี่แจ่วบองใช่ไหมคะ
น่าจะใช่ แต่ว่าโอ้โหกิจกรรมเยอะมากเลย
เยอะแน่น ค่ะ
มีหลากหลายมากเลยนะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นไปกันได้นะคะ ที่ พุทธมณฑลอีสานนะคะ ถึง 19 มกราคมนี้
ใช่ค่ะ